We came by just to say hello, so happy for the home you chose. Every room feels warm and kind, good moments waiting inside. Smiles are here, joy is near. This place is filled with cheer. So happy for your
สวัสดีค่ะ จากเพจ 346 Home Renovate นะคะ หลังจากที่เราทำการโอนบ้านให้กับคุณลูกค้ากันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแอบเยี่ยมคุณลูกค้านะคะ หลังจากที่คุณลูกค้าเข้าอยู่บ้านแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพลอย วันนี้พี่มาเยี่ยมคุณพลอยเนาะ หลังจากที่เราโอนบ้านไปแล้ว วันนี้พี่ก็เลยมาแวะเยี่ยม บ้านจาก 346 Home Renovate คุณพลอย เข้ามารีวิวให้พี่หน่อยเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะพี่บ้านก็สวยแล้วก็ดูแลดี
ค่ะ
บริการดี
ชอบเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าต่อไปถ้าคุณพลอยมีเพื่อนฝากแนะนำหน่อยนะคะ ที่เพจพี่เลยเนาะ
ได้
346 Home Renovate นะคะ
ได้
แล้วก็วันนี้มาชมบ้านคุณพลอยสวยมากเลยค่ะ คุณพลอยก็ตกแต่งบ้านสวยงาม เดี๋ยวจะให้ชม ผ้าม่านที่คุณพลอยติดเนาะ แล้วก็การ ตกแต่งนิดหน่อยของคุณพลอยที่เอาของมาใส่ในบ้านแล้ว บ้านรีโนเวทเราจัดแต่งไว้สวยงามอยู่แล้ว แล้วก็พอคุณพลอยมาเช่าอยู่เนี่ย ก็จัดเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยมาก สวยมากค่ะ
May this house be full of love, 언제나 행복하길. Thank you for letting us share this happy moment with you.
อย่าลืมกดติดตาม จะได้รับชมบ้านสวยๆราคาดีๆก่อนใครนะครับ